วัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เพื่อนๆส่งแบบมาให้ดูนะคะ ก็เป็นเสื้อคลุมค่ะ ด้านหน้าเนี่ย คอตั้งนะคะ ด้านหน้าเนี่ยขอบคอเขาจะใหญ่ ด้านหลังเนี่ยคือนิ้วครึ่ง ด้านหน้าเนี่ยสองนิ้วครึ่ง คือขอบคอเขาจะใหญ่ไม่เท่ากัน ก็เป็นเสื้อคลุม ทรงก็จะ มีเกล็ดใต้ทรงนะคะ เข้ารูปหลวมๆ แขนก็จะเป็นประมาณสี่ส่วน ทีนี้ด้านหลัง ด้านหลังเนี่ยจะเย็บเกล็ดก็ได้นะคะ หรือจะไม่เย็บเกล็ดก็ได้คือ แล้วแต่เลยคือทรงเดียวกันใช้ได้เหมือนกัน ตามรูปคือเขาจะมีติดกระดุม สองคู่ด้านบน ก็ทำอยู่ที่ สอง เอ็กซ์ แอล อกก็ สี่สิบสอง นิ้วนะคะ มาทำกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแม่แบบช่างก๊อปออกมานะคะ ก็อยู่ที่ อี พี หนึ่งเจ็ดหนึ่ง เป็นแม่แบบเสื้อที่ปรับไหล่แล้วนะคะ มีเกล็ดครึ่งไหล่ ปิดเกล็ดครึ่งไหล่นะคะ เสื้อยาว เสื้อยาวนี่แล้วแต่เลยนะคะ ถ้าเป็นไซส์เล็กเนี่ย ไซส์ S ไซส์ M ไซส์ S ไซส์ M เนี่ยน่าจะประมาณ ยี่สิบสาม นะ ประมาณ ยี่สิบสาม นิ้วก็อยู่ที่ อี พี หนึ่งหกเจ็ด กับ หนึ่งหกแปด นะคะ คือช่างลงตั้งแต่ไซส์ ไซส์ S จนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล เลยค่ะ เพื่อนๆตรงกับไซส์ไหนก็กดเข้าไปดูได้เลยนะคะ อันนี้ของเราเป็น สอง เอ็กซ์ แอล อก สี่สิบสอง นิ้ว ก็ ใช้ประมาณสัก ยี่สิบสาม นิ้วครึ่ง ยี่สิบสาม นิ้วครึ่งนะ ได้แล้วก็ตีมาเลยค่ะ จากตรงข้างเนี่ยขึ้น หนึ่งเซน ด้านหน้าลง หนึ่งเซน ด้านหน้าลง หนึ่งเซน เพราะว่ามีหน้าอกนะคะ เสื้อเขาจะได้ไม่เต๋อๆนะคะ ตอนนี้ก็ เข้าเอวนิดนึง หนึ่งเซนนะคะ เป็นเกล็ด ข้างใต้ทรงนะคะ เกล็ดนี่ก็ใช้กะเอาจะประมาณ ขึ้นอยู่กับ อกสูงนะคะ ถ้าอกสูงเขาต่ำเนี่ยเขาก็จะแบบแบ่ง แบ่งครึ่งได้นะคะ แต่อันนี้อกสูงเขาอยู่เส้นอกพอดีก็จะลงมาประมาณ สามนิ้วนะคะจากจุดเนี่ยสามนิ้ว เราก็ลดจากทรงลงมาค่ะสองนิ้ว เราจะเย็บอยู่แค่นี้นะคะเราจะไม่เย็บแบบเขาจะพุ่งเกินไปนะคะเราจะเย็บอยู่แค่นี้ ก็ได้แล้วเราก็ปิดเกล็ดไหล่ก่อนค่ะ ปรับไหล่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ไม่หงายหลังค่ะก็ เพื่อนๆกดเข้าไปดูตรงผู้ติดตามด้านหน้านะคะผู้ติดตามก็กดลงไป ก็จะเจอแบบ ก็จะมีวิดีโอขึ้นมานะคะกดไปที่วิดีโอ เสร็จแล้วก็จะมีคลิปวิดีโอขึ้นมานะคะก็เลื่อนหาได้เลยค่ะ ก็ช่างลงตั้งแต่ไซส์ S นะคะ จนถึง ห้า เอ็กซ์ แอล อกสามสิบสี่จนถึงอกสี่สิบแปดนะคะ ปิดเกล็ดไหล่เสร็จแล้วก็ปิดวงแขนเลยค่ะ ได้แล้วเราก็จะแยกนะคะแยกเกล็ด เกล็ดด้านข้างที่แยกเนี่ย ก็เต็มที่คือสามเซนนะคะ ก็พอดีนะคะสามเซนแต่ถ้าแบบถ้าไซส์ใหญ่นะเขาจะดีดออกไปเราเราก็จับนะจับเข้ามาแบบ ให้เขาได้แค่แบบสามเซนนะคะ ก็ขีดใหม่ค่ะ ก็เกล็ดข้างใต้ทรงนะคะ อันนี้คือเย็บ เวลาเย็บเสร็จแล้วก็ด้านในเนี่ย ด้านในเนี่ยก็คือปัดขึ้นนะคะปัดขึ้น ปัดขึ้นไปทางวงแขน ตอนนี้ความยาว ด้านหลัง ก็ถ้าตรงข้างเนี่ยข้างหน้าเข้าข้างหลังก็เข้าเหมือนกันนะคะ หนึ่งเซนเท่ากัน ตอนนี้ด้านหลังเนี่ย ได้หลายแบบเลยนะคะ จะต่อกลางแล้วก็เย็บเกล็ดก็ได้ จะต่อกลางนะคะแล้วก็เย็บเกล็ดก็ได้ หรือจะปล่อยแบบ ไม่มีแบบทบหลังไปเลยก็ได้นะคะก็คือไม่มีเกล็ดเลย หรือว่าจะไม่ต่อกลางแล้วก็เย็บแต่เกล็ดอย่างเดียวก็ได้นะคะคือ ทำได้หลายรูปแบบแล้วแต่ความต้องการนะคะ ถ้าต้องการแบบเข้าทรงนิดนึงมีก็มีเกล็ดนะคะคือจะเข้าทรงนิดนึงแต่ถ้าคือจะรวมเลยก็คือไม่ไม่ต้องมีนะคะ ถ้ามีเกล็ดก็คือจากเส้นกลางเนี่ยกับข้างเนี่ยเราจับ แบ่งครึ่งเลยค่ะ แล้วเราก็ตี ก็เส้น สะโพกเล็กสะโพกใหญ่เราก็แบ่งครึ่งเลยค่ะเป็นปลายเกล็ด ถ้าทรงนี้นะรวมๆด้านหน้าไม่มีกระดุมก็คือไปปล่อยเกล็ดสองเซนก็ได้ค่ะ คือไม่ต้องใหญ่เน้นแบบให้เขาแบบเข้าเอวนิดนึง สองเซนก็ข้างละหนึ่งเซนนะคะ อันนี้ไซส์ใหญ่แล้วก็ตีมาแค่เส้นอกค่ะ ทรงนี้ด้านหลังทำได้หลายแบบนะคะอันนี้คือแล้วแต่เลยนะคะ ตอนนี้ได้ในจุดนี้ด้านหน้า ก็คือเส้นกลาง ใช้เส้นกลางหน้าเลยนะคะ แขนเขาก็จะเป็นแขน แขนธรรมดานะแขนแบบ กระบอกลงมาธรรมดาก็ปลายแขนเป็นเสื้อคลุมก็กว้างนิดนึง ประมาณแบบ ตามแบบก็เกือบจะเป็นแขนยาวนะแต่ว่าไม่ถึง น่าจะเป็นประมาณสี่ส่วนที่ยาวนิดนึงก็ประมาณสี่สิบแปด สิบเก้านิ้ว สิบแปด สิบเก้านิ้วใช้ได้เลยนะคะคือแล้วแต่ก็ตีมาตรงๆค่ะ ตรงข้างนี้เราก็ตีตรงๆเลยนะคะตีตรงๆมาเลย แต่นี้แนวแบบแนวหลวมเนี่ยก็จากเส้นข้างเนี่ย วัดเข้ามาสองเซนค่ะ จากเส้นข้างนะคะสองเซน แล้วก็ตีตรงๆมาก่อนค่ะ ใช้ไม้โค้งแต่งนิดนึง ให้เขาหวานนิดนึงนะคะก็จะหายไปประมาณ เกือบเซนนะคะเกือบเซน ได้แล้วเราก็ตัดเลยค่ะ อันนี้แขนช่างก็ก๊อปออกมานะคะเพราะว่าจาก อี พี ที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งก็คือสร้าง สร้างหน้าหลังแขนไว้เลยนะคะก็เพื่อนๆเข้าไปดูแล้วก็ สร้างตามออกมาเป็นแม่แบบได้เลยนะคะ ชิ้นหน้าเรียบร้อย ชิ้นหลัง เราก็จับเส้น เส้นไหล่นะคะ จับตรงข้างคอนะคะ เป็นเกณฑ์ ก็เข้ามา จากจุดข้างคอเนี่ย จากจุดนี้นะคะ เราจะออกมาครึ่งนิ้ว แล้วก็วัดเข้ามา จากจุดข้างคอวัดเข้ามาหนึ่งนิ้ว ก็จากจุดนี้มาก็คือ นิ้วครึ่งนะคะ นิ้วครึ่งตอนนี้เราก็หาคอหลังค่ะ เอาจุดข้างคอเป็นเกณฑ์นะคะ แล้วก็ติ๊กตรงตรงนี้ไว้ จากนี้ด้านหลังเราก็ลงประมาณคอตั้งหนึ่งเซน ก็วัดรอบคอไว้ค่ะ วัดรอบคอแล้วก็ตั้งสายวัดนะคะ สิบเซน คอหลังสิบเซนนะคะ ตอนนี้คอหน้า ในจุดนี้เราก็ขึ้น จุดปุ่มคอนะคะขึ้นครึ่งนิ้ว แล้วก็จากปุ่มคอนะคะลง สองนิ้ว ก็จากจุดนี้มาเนี่ย ก็คือสองนิ้วครึ่งนะ ตรงนี้ก็คือนิ้วครึ่ง ก็จะต่างกัน ประมาณหนึ่งนิ้วนะด้านหน้าเขาจะใหญ่กว่าด้านหลัง ก็โค้งเลยค่ะ จะออกเป็นแบบ วี วี นะคะไม่ออกกลมถ้าถ้ากลมเนี่ยเดี๋ยวจะเข้ายาก ออกเป็น วี วี นะคะ อันนี้ก็ผ่านมาที่จุด มุมนี้ได้เลยนะคะ ก็เป็นคอตั้งสร้างในตัวนะคะ ต่อกระดาษนิดนึง จากมุมนี้เราก็เป็นฉากขึ้นไปเลยค่ะ เป็นมุมฉากขึ้นมาเลยนะคะ คอหลัง ก็คือสิบเซน ก็จากจุดนี้นะคะวัดขึ้นไปเลยค่ะ สิบเซน ก็เข้ามาหนึ่งเซนนะคะ เพื่อที่จะให้ด้านหลังเขาแบบไม่หงายหลังนะให้เขาโอบโอบมาทางคอ ก็เข้ามาหนึ่งเซน ก็ใช้เส้นนี้ค่ะ เส้นนี้เราก็ไม่ใช้นะคะ แต่นี้เราเช็คคอหลังใหม่ค่ะสิบเซน ได้แล้วเราก็วางเป็นฉากเลยนะคะ ก็คอหลัง นิ้วครึ่ง ก็จากจุดนี้นะคะนิ้วครึ่ง ตรงนี้ก็นิ้วครึ่งนะคะ แต่ด้านหน้าเนี่ยสองนิ้วครึ่งตอนนี้ได้แล้วเราก็จะแยกคอค่ะ ก็เป็นเสื้อคลุมนะคะปล่อยๆ เห็นช่วงนี้อากาศเย็นๆนะคะ มีเพื่อนๆส่งรูปมาให้ดูก็เห็นสวยดีนะคะก็เลยเอามาลงให้ อันนี้เส้นกลางหน้าค่ะ เราก็ตัด ก็เดี๋ยวเราจะแยกนะคะแยกสองช่อง แยกเนี่ยก็คือกะเอาเลยค่ะ หนึ่งช่อง สองช่องนะคะเราจะแยก ได้แล้วเราก็แยกเลยค่ะ แยกช่องละครึ่งเซนนะคะคือ คอเขาไม่ ไม่นอนมากนะคะคือเขาจะมีขึ้นมานิดนึงเราแยกช่องละครึ่งเซน ได้แล้วเราก็แต่งค่ะ แต่งให้เขาเป็นแบบกลมกลืนกันคือไม่ให้เขาแบบหักหัก คออันนี้ด้านหลังก็คือทบนะคะทบผ้า ก็ขึ้นคอค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ตามแบบเขาจะมีกระดุม กระดุมคล้ายๆกับกระดุมจีนนะคะสองฝั่งเล็กๆติดนะคะ ก็จะประมาณนี้ ก็เรียบร้อยนะคะเสื้อ เสื้อคลุม เกล็ดข้างนะคะก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่างจูด้วยค่ะขอบคุณค่ะ